สัตว์เอ้ยทำไมกล้องมันเตี้ยวะ อ่ะโอเคน่าจะได้ละ สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานนะฮะเป็นไงงงแล้วสิทำไมวันนี้ถึงงานแบบเต็มตัว ก็ไม่ต้องไปเคร์มากผมมันก็แค่ผมแค่โชว์หน้าตัวเองเฉยนั่นแหละ แต่เอาเข้าจริงแล้วผมก็ปิดหน้ามันเต็มบอกว่า อะไรของกูเนี่ยโอเคเข้าเรื่องดีกว่าเหตุผลที่ผมจะทำคลิปวันนี้ก็คือผมจะมาชี้แจงเรื่องการที่ผมจะไม่ลงคลิปยาวแล้วก็เหตุผลที่ผมไม่ลงคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมโอเคเริ่มจากเรื่องแรกเลยก็คือผมเนี่ยติดปัญหาที่โรงเรียนเพราะผมใกล้ปิดเทอมแล้วไงใกล้จะมีสอบแล้วมีอะไรแล้วมีงานหนึ่งกองภูเขาพร้อมกับ งาน present อีกซึ่งมันทำให้ผมแบบปวดหัวกับสิ่งนี้มากๆเลย อ๋ออาจารย์ครับจะสั่งเลี้ยงหนาวโอ้แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมขี้เกียจครับ ผมพูดเล่นแต่ว่าไม่มีใครขี้เกียจไม่มีหรอกโอเคเหตุผลที่สองจริงๆก็คือผมฮาร์ดดิสก์ผมเสียผม หมายถึงฮาร์ดดิสก์ที่มันเก็บ memory อ่ะเก็บข้อความต่างๆอ่ะ ไม่เป็นปัญหาผมสิ่งที่มันหาก็แค่ งานที่โรงเรียนเกือบหมดแล้วก็ไฟล์วิดีโอเกือบ20 อัน แล้วก็ไฟล์ มา sound effect ของผมทั้งหมด หายหมดเลย แต่ยังถือว่าดีผมที่ยังมีโปรแกรม OneDrive อยู่ซึ่งมัน save งานของผมไว้ซึ่งผมไม่ได้รู้เลยว่ามัน save ให้นะ ซึ่งก็โชคดีของผมที่มัน save งานตัดต่อบางส่วนไว้ให้ ดีจริงๆเลย OneDrive very good แต่ footage ของผมก็หายหมดดี 20 คลิปกู ปวดหัวเลย โอเคเข้าอีกประเด็นหนึ่งก็คือผมจะขออนุญาตไม่ลงคลิปยาวนะผมเพราะช่วงนี้ก็โครงงานนอกจากที่ผมพูดไปมีทั้งโครงงานทั้งงานแล้วก็สอบซึ่งมันใกล้ปิดเทอมแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดปิดเทอมแล้วผมจะมาชี้แจงทีว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับผมตอนนี้คงจะมีเรื่องชี้แจงแค่นี้ผมเพราะเนื่องจากว่ามันก็มีเรื่องพูดแค่นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวคงจะได้เจอกันอีกทีช่วงภายในไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าแหละเพราะมันใกล้ๆใจจบแล้วล่ะโอเคทุกคนบ๊ายบาย ลาก่อย